สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูก้าจะมาสอนวิธีการดู Report Location หรือ Current Stock ในระบบ BEECY วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมาที่หน้าโมดูลรวมของระบบ BEECY นะคะ ไปที่โมดูล Inventory หรือว่าคลังสินค้า เลือกเมนู Reporting นะคะ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Location หรือ Current Stock หลังจากที่เข้ามาด้านในแล้วเนี่ย ตัวระบบนะคะก็จะกรองข้อมูลรายละเอียดต่างๆ มาให้เป็น internal location ก่อนนะคะ ก็คือเป็น location หรือว่าสถานที่จัดเก็บสินค้าที่เป็นสถานที่จัดเก็บสินค้าภายในระบบของเรานะคะ ซึ่งตัวระบบก็จะแจ้งว่าที่สต็อกนี้นะคะ มี Product ชื่อนี้นะคะ แล้วมีจำนวน on hand อยู่เท่าไหร่นะคะ ความสำคัญของ report ตัวนี้ก็คือเราสามารถดู on hand ของสินค้าแต่ละตัวได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ว่าแล้ว on hand ของตัวนี้นะคะ เก็บอยู่สต็อกไหนทำให้เราเห็นภาพรวมต่างๆได้ยิ่งขึ้น เดี๋ยวลูกแก้วจะสอนวิธีการใช้ฟิลเตอร์นะคะ หรือว่าสอนใช้ group by นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแรกนะคะที่แนะนำก็คือ group by location เราจะได้เห็นชัดเจนเลยว่าเราเนี่ยมี location อยู่ที่ไหนบ้าง location แต่ละตัวมีสินค้าอะไรอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่น location ที่ชื่อว่าห้องที่ 3 ของลูกแก้วมีสินค้าที่ชื่อว่า Apple Juice อยู่ มี lot serial number อะไรบ้างนะคะ และแต่ละ lot serial number มีอยู่จำนวนกี่ชิ้นทำให้เราเห็นภาพรวมว่าจริงๆแล้ว product ตัวนี้ที่ location เนี้ยมีสินค้ารวมแล้วอยู่เท่าไหร่บ้าง หรือนอกจากการใช้ location เนี่ยเราอาจจะใช้ group by product ก็ได้นะคะทำให้เราเห็นชัดว่าแล้วถ้าแยกเป็นแบบ product หรือสินค้าเนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เราก็จะเห็นว่าสินค้าปั๊มสระว่ายน้ำของเรานะคะ มีสินค้าอยู่ที่สต็อกกลางนะคะอยู่ 50 ชิ้นนั่นเองนะคะ อีกล็อตนึงเนี่ยอยู่ที่สต็อกกลางเหมือนกันนะคะอีก 50 ชิ้น ส่วนสต็อกที่ชื่อว่า partner vendor พวกนี้หรือว่า partner customer เนี่ยเขาหมายถึงสต็อกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้สื่อถึงว่าเราเนี่ยได้มีการรับเข้าจาก vendor หรือเราได้มีการขายออกจาก customer นั่นเองนะคะ ซึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ก็คือใช้คำว่า internal location ตามที่ระบบได้กรองมาให้ดูตั้งแต่อันแรก แล้วเราสามารถใช้คู่กับ group by location ก็ได้นะคะ ตัวระบบก็จะกรองมาแค่ internal location ก็คือเป็นสถานที่จัดเก็บสินค้าจริง ๆ ที่เรามีนะคะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าสต็อกกลางของเราเนี่ยมี 313 รายการเลยนะคะ ที่เป็นสินค้าที่เรียกว่ามีสต็อกอยู่ภายใน เราอาจจะมากรุ๊ปต่อเป็น group by product ก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเช่นปั๊มสระว่ายน้ำของเราเนี่ยจริงๆอ่ะมีอยู่2ล็อตล็อตละ 50 ชิ้นตามที่เราดูแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ นอกจากการกรุ๊ปดูต่างๆ แล้วเนี่ยทำให้เราเห็นภาพรวมง่ายยิ่งขึ้นว่า แต่ละสถานที่จัดเก็บเนี่ยมีสินค้าตัวนี้อยู่เท่าไหร่บ้าง lot serial อะไรบ้าง ยังสามารถดูต่อได้อีกนะคะ โดยปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะคะ จะมาช่วยให้เราทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โดยเริ่มที่ปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม history นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ move history นั่นเองนะคะ ตัวระบบนะคะจะไปเชื่อมอีกที่หน้าหนึ่งนะคะ เป็นหน้าที่เอาไว้แสดงประวัติการเคลื่อนไหวของสินค้านะคะ พอเราคลิกเข้าไปของรายการเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเห็นว่าปั๊มสระว่ายน้ำตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าที่ถูกรับเข้ามา 50 ชิ้น ซึ่งก็จะตรงกับเลขตัว 50 เมื่อสักครู่นี้ นอกจากปุ่ม history แล้วที่แสดงประวัติการเคลื่อนไหว ของสินค้าแล้วเนี่ยยังมีปุ่ม replenishment เป็นปุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ระบบสามารถสั่งสินค้าของเราได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องมีการ set safety stock ของตัวสินค้าตัวนี้ไว้ก่อนนั่นเองนะคะ หากมีการ set safety stock เรียบร้อยนะคะ ตัวระบบก็จะไปสร้าง RFQ หรือว่าใบขอราคานะคะ ให้อัตโนมัติในภายหลังนะคะ ฝั่งจัดซื้อเนี่ยก็จะเอาใบขอราคานั้นไปขอราคากับ vendor เพื่อสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เข้ามาเติมเต็มสต็อกนั่นเองนะคะ และอีกปุ่มก็คือ valuation นะคะ หรือ stock valuation ในเมนูตรงนี้จะแสดงคล้ายๆกับหน้ารายการ stock card นะคะ ก็คือจะแสดงรายละเอียดว่าสินค้าตัวนี้มีอยู่ในระบบเนี่ยกี่ชิ้นนะคะ remaining quantity 100 ชิ้น ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะแสดงมูลค่าทั้งหมดของสต็อกสินค้าตัวนี้นะคะ มีเท่าไหร่ แล้วถ้ามีเรื่อง cost เข้ามาด้วยตัวระบบก็จะคูณให้อัตโนมัติทำให้เราเห็นภาพรวมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้มีสต็อกกี่ชิ้น และมูลค่าสต็อกเป็นยังไงบ้าง เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถดูรายงานสต็อกปัจจุบันของคุณได้ง่ายๆบนระบบ BEECY ค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย